สวัสดีครับแผนกวิชาช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรานะครับ เราเริ่มจัดตั้งและทำการเรียนการสอนนะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยเราจัดการเรียนการสอนในระดับปวชนะครับสาขางานช่างยนต์นะครับมีนักศึกษาให้ความสนใจจำนวน หนึ่งร้อยสอง คนนะครับหลังจากนั้นเราก็พัฒนาหลักสูตรเรื่อยมานะครับจนปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราจัดการเรียนการสอนในระดับปวชและปวสนะครับในรูปแบบทวิภาคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเราได้ทำความร่วมมือกับสถานประกอบการนะครับโดยมุ่งเน้นไปที่สถานประกอบการที่มีการซ่อมบำรุงยานยนต์นะครับรถยนต์ต่างๆเครื่องกลนะครับ โดยมุ่งเน้นไปที่ศูนย์บริการรถยนต์มาตรฐานนะครับทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดนอกจากนี้นะครับยังมีการทำความร่วมมือกับอู่รถยนต์นะครับในทุกๆอำเภอในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการแรงงานนะครับและก็เสริมทักษะให้กับเด็กๆนะครับที่มาเรียนในสาขาวิชาช่างยนต์นะ
สวัสดีครับ ผมนายชานนท์อภิวังโสกุล เป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรา เรียนอยู่ ปวส หนึ่งทับสาม สาขายานยนต์ไฟฟ้าทวิภาคีครับ เหตุผลที่ผม มาเรียนทวิภาคี เพราะว่า ทวิภาคีสามารถเรียนไปด้วยฝึกงานไปด้วย ทำให้มีรายได้ระหว่างเรียนช่วยเหลือภาระพ่อแม่ครับ และยัง เป็นที่ยอมรับของโรงงานด้วยครับ จบมาสามารถทำงานกับโรงงานได้เลย
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชัยวัฒน์การเกิดผล กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรา แผนกช่างเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้าระดับชั้นปวสสองทับสามครับ เหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงเรียก เรียนระบบทวิภาคีนะครับ ก็เพราะว่าระบบทวิภาคีเป็นระบบที่ทำให้ผมสามารถทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยได้นะครับ ก็คือในวิทยาลัยของผมนะครับ จะจัดรูปแบบเป็นแบบฝึกงานหนึ่งปีเต็มนะครับ ตอนปวชสองผมได้ไปฝึกงานหนึ่งปีเต็ม คือผมเลือกกับสถานประกอบการที่เป็นอู่ซ่อมรถ แล้วทำให้ผมได้รายได้จากการที่ผมไปฝึกงานด้วย ผมก็รู้สึกโชคดีว่าที่ระบบทวิภาคี เป็นระบบที่เปิดกว้างในการให้ฝึกงานไปด้วยเรียนไปด้วยแบบยาวนะครับ ซึ่งเป็นโอกาสดีทำให้ผม มีรายได้ ช่วยเหลือครอบครัวนะครับ จนตอนนี้ผมก็ระดับปวสสองแล้ว ผมก็ไปฝึกงานอีกรอบหนึ่งของระดับชั้นปวสนะครับ ก็ไปฝึกงานกับบริษัทที่ผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งปีเหมือนกัน ก็ทำให้ผมได้เบี้ยเลี้ยงจากการไปฝึกงานที่นี่เหมือนกัน ก็คือทำให้ผม ได้ มีรายได้ช่วยเหลือครอบครัวอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ซึ่งคำว่าตอนนี้ผมเลือกเรียนทวิภาคีก็คือไม่ผิดหวังเลยครับเพราะทำให้ผมมีรายได้แล้วก็ผมไม่ต้องไปเป็นภาระของพ่อแม่ครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงผู้ปกครองนะครับและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ ให้เข้ามาเรียนนะครับแล้วก็มาศึกษาในวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราแห่งนี้นะครับสวัสดีครับ